ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันพระแรมแปดค่ำ เดือนหก ปีขาล ตรงกับวันอัฏฐมีบูชา และวันเต่าโลก คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน การงานลื่นไหล มีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ในด้านการงาน แต่ให้ระวังเรื่องชู้สาวในที่ทำงานที่อาจทำให้คุณต้องพบกับปัญหาได้ อย่างไรก็ดี ให้โฟกัสในเรื่องงาน เพราะคุณจะได้รับโอกาสที่ดี มีความก้าวหน้า จึงควรเตรียมตัวให้พร้อมที่จะคว้าโอกาสนั้น การเงิน คุณมีโชคทางด้านการเงินก้อนใหญ่ ได้เงินจากงานที่ทำอยู่ จากผู้ใหญ่ หรือจากมรดก วันนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปหมด ยิ่งเป็นธุรกิจที่ใหญ่โต เงินก็จะยิ่งมาก ความเสี่ยงทางด้านการเงินของคุณมีน้อย หรือแทบไม่มีเลย ความรักและครอบครัว ระวังความเจ็บป่วยที่จะเกิดกับคนในครอบครัว อย่าประมาทในเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะคะ และวันนี้อาจต้องไปร่วมงานสีดำ ส่วนคนโสดยังไม่ควรเริ่มสัมพันธ์ใดในวันนี้ เพราะมักจะเป็นสัมพันธ์ที่ไม่ยั่งยืน และอาจจะไม่เป็นที่พอใจของคนในครอบครัวอีกด้วย สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุรี เสริมความเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ การงานประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความรัก ความนับถือ และความสดชื่นในการทำงาน เวลามงคล หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน วันนี้คุณทำงานแบบปิดทองหลังพระ ใช้ความสามารถของตนอย่างชาญฉลาดและถ่อมตัว ซึ่งนั่นเป็นส่วนดีที่ทำให้คุณได้รับความนับถือเป็นอย่างมากจากคนในวงการงานของคุณ คุณทำงานอย่างใจเย็นและชอบทำงานคนเดียว การเงิน หาเงินวันนี้ก็คงต้องเหนื่อยหน่อย ต้องสู้เท่านั้นจึงจะได้เงิน แต่คุณก็มีความเด็ดเดี่ยวและกระตือรือร้นในการทำเงิน จึงทำให้มีเงินใช้ไม่ขาดมือ แต่ให้ระวังการใจร้อน ใจใหญ่ในการใช้เงิน ยิ่งในการเสี่ยงโชค ยิ่งต้องระวัง เพราะมักจะมือเติบและขาดความรอบคอบ ความรักและครอบครัว คนรักครอบครัวมีความสุขสมบูรณ์ ความรักช่วยหล่อเลี้ยงครอบครัวของคุณให้อบอุ่น และเป็นที่ชื่นชมของผู้อื่น คนโสดรู้สึกอยากสร้างครอบครัวในฝันให้เป็นจริง เปิดใจรับคนเข้ามาในหัวใจมากขึ้น สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ความไม่หวั่นไหวต่อสิ่งทั้งปวง เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบสองนาฬิกา คนเกิดวันอังคาร การงาน จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในงานของคุณ คุณอาจจำเป็นจะต้องถูกปรับเปลี่ยนตำแหน่ง โยกย้าย หรือถึงขั้นถูกให้ออก หากงานที่ทำอยู่เป็นงานที่คุณรัก คุณก็จะมีการต่อสู้แย่งชิงกัน อย่างที่ไม่มีใครยอมใคร คุณสู้ไม่ถอย แต่ผลลัพธ์ก็ยังขึ้นอยู่กับผู้มีอำนาจเหนือกว่า การเงิน วันนี้ไม่ควรเสี่ยงโชค หลีกเลี่ยงการให้ใครยืมเงิน หรือค้ำประกันให้ใคร เพราะมีสิทธิ์ที่เงินจะไปไม่กลับมา คุณจะมีความวิตกกังวลสูง การตัดสินใจเรื่องเงินในวันนี้จึงมักจะมีความผิดพลาดได้ง่าย ความรักและครอบครัว ระวังจะมีเรื่องบาดหมางเกิดขึ้นในครอบครัว โดยเฉพาะกับผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอิทธิพลในครอบครัว คุณควรอ่อนน้อมเข้าไว้จึงจะดีค่ะ ส่วนคนโสด รักมักจะไม่สมหวังง่ายๆ คู่แข่งของคุณดูจะมีภาษีที่ดีกว่า คำแนะนำสำหรับคนเกิดวันอังคารในวันนี้ วันนี้ต้องใช้สติให้มาก คุณจะพบกับอุปสรรคในทุกด้าน ที่จะสร้างความกดดันให้กับคุณ วันนี้ให้ทำบุญด้วยการบริจาคช่วยผู้ยากไร้ บริจาคค่าน้ำค่าไฟวัด พักผ่อนให้เพียงพอ และรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด สีมงคล สีเขียว เสริมความเข้มแข็งของร่างกายและจิตใจ สง่าราศี และความเคารพรัก ทิศมงคล ทิศเหนือ ส่งเสริมความกล้าหาญ ความอดทน และมุ่งมั่นในสิ่งที่ตั้งใจ เวลามงคล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน คุณต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในการทำงานวันนี้ ยิ่งงานที่มีความเสี่ยงกับสุขภาพร่างกาย ยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษ และไม่ควรตัดสินใจร่วมหุ้นกับใคร จะถูกโกง ถูกหักหลัง ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของคนคิดไม่ซื่อ งานที่คาดหวัง วันนี้จะยังไม่สมหวังค่ะ การเงิน คุณเครียดกับปัญหาการเงิน โดยเฉพาะเกี่ยวกับหนี้สิน มีเกณฑ์ถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาล ต้องใช้เงินจำนวนมาก จนต้องกู้ จำนอง หรือขายหลักทรัพย์ที่มีอยู่ หาที่พึ่ง หรือคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือไม่ได้เลย ความรักและครอบครัว วันนี้อาจได้วางแผนในการเดินทางร่วมกันของคนในครอบครัว หรือคนรัก อาจได้ไปไกลถึงต่างประเทศ ซึ่งจะเป็นการเดินทางที่มีความสุขราบรื่นดี คนโสดมีโชคในเรื่องความรัก เพราะจะพบกับคนที่ถูกใจที่มีฐานะทางการเงินและสังคมที่ดีกว่าคุณ ทั้งยังเป็นคนที่จริงใจ นิสัยดี เข้ามาติดพัน ถ้าเจอก็อย่าปล่อยให้หลุดมือไปนะคะ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความเข้มแข็ง ความน่าเกรงขาม และเฉียบขาดในการตัดสินใจ ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมการเงินคล่องมือ มั่งคั่งร่ำรวย มีโชคดีทางการเงิน และอสังหาริมทรัพย์ เวลามงคล สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาคนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน วันนี้จะมีการร่วมหุ้นลงทุน หากทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการเดินทาง การต่างประเทศ ซื้อขายข้ามชาติ จะโดดเด่นและก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ในหัวคุณจะเต็มไปด้วยโปรเจกต์ใหม่ๆ และกระตือรือร้นที่จะทำให้เป็นจริง การเงิน ภาวะเศรษฐกิจของคุณอยู่ในภาวะหดตัว แม้จะหักโหมทำงานหนัก การเงินก็ยังไม่เป็นไปตามเป้า วันนี้ให้อยู่นิ่งๆ อย่าเพิ่งนำเงินไปซื้อของชิ้นใหญ่ หรือลงทุนอะไร ถึงแม้คุณจะไม่ติดขัดเรื่องเงิน แต่ก็ไม่มีเพิ่มตามที่หวัง ความรักและครอบครัว มีเกณฑ์จะต้องห่างจากคนรักและครอบครัว ด้วยความจำเป็นในด้านการงาน ขอให้มั่นคงต่อกันและกันให้ดี ส่วนคนโสด คุณจะพบคู่แข่งในการแข่งขันด้านหัวใจ ที่ดูเหมือนคุณจะเป็นรองอยู่ ให้อดทนและหมั่นทำดีต่อไปนะคะ ความดีของคุณจะปรากฏในไม่ช้าค่ะ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมโชคดีทางการเงิน มรดก และความมั่งคั่งร่ำรวย ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ส่งเสริมความรัก ความเข้าใจในชีวิตรัก และชีวิตครอบครัว เสน่ห์ และความเมตตา เวลามงคล ศูนย์นาฬิกาถึง หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน คุณเป็นคนเก่ง แต่มักจะชอบลอยไปลอยมา ไม่จับงานใดเป็นชิ้นเป็นอัน เพราะรักสบาย และยังห่วงในเรื่องเที่ยวเล่นสนุกสนาน งานที่เหมาะกับคุณจึงเป็นงานฟรีแลนซ์ งานที่ต้องเดินทาง ไม่อยู่ติดที่ คุณถึงจะสนใจอยากทำขึ้นมาบ้าง การเงิน คุณมีไอเดียที่เป็นช่องทางใหม่ๆในการหาเงินหลายไอเดีย แต่ก็มักจะไม่ยอมลงมือทำสักที จนคนอื่นเขาก้าวไปก่อนคุณ ขอให้ลองลุกขึ้นมาทำดูนะคะ คุณจะพบว่าไอเดียของคุณนั้นทำเงินให้คุณได้จริงและมากค่ะ ความรักและครอบครัว คุณช่างเลือกไม่สนใจใครง่ายๆ หากไม่พร้อมสำหรับคุณจริงๆ วันนี้จะมีคนเข้ามาขายขนมจีบคุณมาก แต่ก็ดูจะไม่ถูกใจคุณเลย ส่วนคนมีคู่ ความรักหวานชื่น มีความสุขสมหวังดีค่ะ สีมงคล สีชมพู สีม่วงอ่อน สีน้ำตาล ส่งเสริมกำลังใจ ความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ความเด็ดเดี่ยวและเข้มแข็ง ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมบริวารรักใคร่ ว่านอนสอนง่าย และความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว เวลามงคล สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน คุณขยันและกระตือรือร้นในการทำงาน ยิ่งทำงานเกี่ยวกับเครื่องประดับมีค่า หรือของสวยงาม จะก้าวหน้ารุ่งเรืองเป็นพิเศษ และวันนี้ทำงานใดก็จะราบรื่น มีโชคดีเข้ามาตลอดทั้งวัน การเงิน ให้ระวังปัญหาความผิดพลาดทางด้านบัญชีและการเงิน มีเกณฑ์เสียเงินแบบน่าเจ็บใจได้ ทั้งยังให้ระวังเรื่องทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องเงินเงินทองทองกับเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงาน จึงควรถี่ถ้วนในด้านการเงินและเอกสารการบัญชี ทั้งต้องรู้จักระงับสติอารมณ์ด้วยค่ะ ความรักและครอบครัว คุณจริงจังกับความรักจนเกินไป หวังไว้สูง และพยายามอย่างเต็มที่ที่จะทำให้ได้ตามหวัง คนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับคนที่มีบุคลิกเข้มแข็ง และกล้าหาญ ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง เขาจะมีอำนาจเหนือคุณในทันที ส่วนครอบครัวให้ลดความจริงจังในกฎระเบียบลงบ้าง จะช่วยให้บรรยากาศในครอบครัวดีขึ้นค่ะ สีมงคล สีเขียว เสริมโชคด้านการเงิน การเพิ่มมูลค่าของสินทรัพย์ และลาภลอย ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความรักสามัคคี บริวารรักใคร่ อยู่ในโอวาท เสริมเมตตาบารมี เวลามงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง เก้านาฬิกา คนเกิดวันเสาร์ การงาน งานของคุณยังดำเนินไปได้อย่างราบรื่น เรื่อยๆ ไม่พบปัญหา ถ้าจะมีบ้าง ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคน ลูกน้อง หรือได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ที่ทำให้คุณไม่สบายใจ และคุณก็มักจะหวั่นไหวง่าย แต่ก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องต้องกังวลใจใดๆ เพราะส่วนใหญ่แล้ว คุณจะได้รับการยกย่องและตอบรับที่ดี การเงิน หากคุณทำธุรกิจใหม่ หรือได้เริ่มงานใหม่ๆ ธุรกิจหรืองานนั้นจะสร้างผลกำไรให้กับคุณได้เป็นกอบเป็นกำ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคจากเด็ก มีโชคลาภจากการเสี่ยง วันนี้ให้เตรียมตัวให้พร้อมกับโอกาสทำเงินที่จะเข้ามาเยือนไว้ด้วยค่ะ ความรักและครอบครัว โชคด้านความรักของคุณมาถึงแล้ว คนที่เหงาใจมานาน วันนี้มีโอกาสสูงที่จะได้พบกับคนที่ถูกใจ ถูกชะตา และสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ไกล บางคนจะโชคดี พบคู่ที่มีฐานะดีอีกด้วย ส่วนคนรัก ครอบครัว มีความสุขดี คนรักของคุณอาจจะให้โชคลาภกับคุณในวันนี้อีกด้วยค่ะ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมสุขภาพกายแข็งแรง สุขภาพจิตแจ่มใสสดชื่น ได้รับความเมตตา มีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็น ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมชื่อเสียง ความเป็นมงคลในการประกอบกิจการต่างๆ เวลามงคล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ